โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย เสียชีวิตอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ สองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย และผู้ติดเชื้อในเรือนจำ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสี่ ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสม ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ราย รักษาตัวอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย